สวัสดีนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด มีนานี้นะ ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะออกคลิปให้ช้ามากนะคะ ก็ชาวราศีพิจิกช่องของเราดูตามสันหลักตะวันตกนะคะ หากคุณลัคนาหรือราศีพิจิก และเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะคะ ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกาเนาะก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะซึ่งเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะเออคนโสดนะว่าความรักของคุณนะคะ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนานี้เนาะจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมหรือว่าคุณจะยังโสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ไพ่ The Fool นะไงก็โสดเหมือนเดิมนะคะ จริงๆชาวราศีพิจิกแอนรู้สึกว่าคุณเองเป็นคนที่ รักความโสดมาก รักอิสระมาก จริงๆปักนี้มีโอกาสที่คุณจะไปแอบชอบนะคะ ไปแอบสนใจใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยเนาะอาจจะเป็นคนไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ เป็นคนที่แบบดูลึกลับน่าค้นหาบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสนะคะ เป็นดารานักร้องนักแสดงได้ หรือเป็นคนที่แบบอาจจะมีระยะทางระยะห่างจากคุณอะไรอย่างเงี้ยได้ที่คุณอาจจะไปแอบชอบแอบสนใจเขาเป็นชาวราศีมีนก็ได้เขาดูมีเสน่ห์มากเลยเขาดูลึกลับเขาดูน่าค้นหาแล้วคุณอาจจะแบบแอบส่องแอบมองแอบติดตามชีวิตเขานะคะ คุณชอบเขาคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนกันกับคุณที่คล้ายกันกับคุณแต่ถามว่าตัวคุณเองจะทำอะไรไหมสำหรับคนโสดนะ ชาวราศีพิจิกแอนรู้สึกว่าคุณไม่ได้ทำอะไร เพราะจริง ๆ ตัวคุณเองก็ happy กับความโสดของตัวเอง แต่คุณแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีเสน่ห์น่าสนใจดีนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะไป take action หรือว่าไปแสดงความรู้สึกอะไรกับเขาขนาดนั้นไพ่ขึ้น soulmate แอนรู้สึกว่าคนนี้คนที่คุณแอบชอบแอบสนใจหรือว่าแอบรู้สึกดีอ่ะเขามีความเหมือนเป็นคู่กันกับคุณ หรือว่าเขาอาจจะมีความชอบคล้ายๆคุณนิสัยคล้ายๆคุณไลฟ์สไตล์บางอย่างเหมือนคุณมันเลยทำให้คุณรู้สึกดี แต่ถามว่าคุณจะยอมสละความโสดของตัวเองตรงนี้ออกไหมบอกเลยว่ายังนะคะนะก็แอบชอบแค่นั้นแหละแอบรู้สึกดีไม่เป็นไรจ้ะเอออาจจะยังไม่จีบไม่สนใจไม่ทำอะไรเนาะเพราะว่าคุณก็ happy มีความสุขกับชีวิตของคุณตรงนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คนโสดเนาะเราไปต่อการสำหรับคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะว่าความสัมพันธ์ของคุณ กับคนคุยนะคะ ปักหลังนี้จะเป็นยังไงเนาะไปดูกันนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะคนคุยนะคะไพ่ขึ้น Magician เนาะอืม จริงๆ ความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่าคุณทั้งคู่คุยกันอะมันก็ ไปได้เรื่อยๆนะ อืม ตรงนี้นะคะ นะ แต่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่มีความหึงหวงนะ เออ ที่หวงความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ ไม่อยากให้คนคุยของตัวเองเนี่ยไปคุยกับใคร บางคนคุณนิวกับชาวราศี กุมนะคะก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงเป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะเป็นคนที่ independent ไม่เหมือนใครมีเสน่ห์แบบของตัวเองนะคะนะเออตรงนี้หรือเป็นธาตุดินก็ได้นะพฤษภกันมังกรนะคะตรงนี้ที่เห็นเนาะซึ่งความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่ามีฝ่ายหนึ่งที่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้แล้วแหละเออเพราะว่ารู้สึกชอบมากคนนี้ฉันรักมากฉันรู้สึกดีมากอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะให้มันเป็นมากกว่าคนคุยไม่ชัดเจนอยากจะเริ่มต้นเป็นคนรักแล้วอยากที่จะคบกันแล้วนะคะแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าแบบ ยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้ในการที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังชีวิตยังมีปัญหาอยู่นะคะอยากคุยแบบนี้ไปก่อนนะคะตรงนี้เนาะอืมแล้วก็มีโอกาสที่จะพูดบอกด้วยว่าจริงๆแล้วชีวิตปัญหาที่มีตอนนี้มันคืออะไรนะคะในการที่ยังไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนได้เนาะก็มีโอกาสที่จะขอดูดูไปก่อนขอคุยคุยไปก่อนนะคะความสัมพันธ์นี้จะยังไม่ได้มีการพัฒนาเนาะเอออาจจะบอกว่าขอโอกาสดูไปอีกสักระยะหนึ่งขอคุยไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งประมาณนี้นะคะซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็โอเคนะเพราะแอนรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะอาจจะอยู่ในจุดที่ก็รู้สึกโอเคแต่ว่ามันมีฝ่ายหนึ่งแล้วแหละที่อยากจะพัฒนานะคะแต่พออีกฝ่ายหนึ่งให้เหตุผลว่าทำไมถึงยังไม่สามารถพัฒนาได้อีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าใจนะคะมันก็เลยเป็นไพ่ที่แอนรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะเวลามีปัญหาอะไรคือเปิดใจในการคุยกันแล้วก็ยอมรับได้ในจุดที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะนะอืมแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งที่ให้เหตุผลอ่ะที่ยังไม่สามารถพัฒนาจริงจังได้ตอนนี้เพราะอะไรอ่ะพออีกฝ่ายหนึ่งรับฟังอ่ะมันก็เลยจะทำให้ฝ่ายที่ให้เหตุผลที่ยังไม่สามารถจริงจังได้อ่ะเริ่มกลับมาคิดนะว่าอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจริงจังในอนาคตแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะนะเออด้วยความที่มันเป็นแบบไพ่ของบางคนคุณอาจจะดีลกับคนไกลต่างชาติต่างภาษาหรือ ตัวเขาเองอาจจะเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนยังมีความไม่พร้อมในด้านของชีวิตบางอย่างมันก็เลยทำให้เขาเองอยากจะขอเวลาจากคุณตรงนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะอืม คนคุยไม่ชัดเจนเนาะเออตรงนี้นะคะเราไปต่อกันสำหรับชาวราศีพิจิกคนมีคู่นะว่าความสัมพันธ์นะคะของคุณกับคู่นะใน ปักหลังนี้จะเป็นยังไงเนาะไพ่ขึ้นเจ็ดไม้ ความสัมพันธ์นี้นะคะของคุณและเขาเนาะบอกเลยว่ามีโอกาสเนาะที่ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีปัญหานะคนมีคู่นะชาวราศีพิจิกนะคะอาจจะมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันนะคะนะบางคนแบบคู่ของคุณถ้าเกิดว่า คู่ของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจได้เยอะนะคะแล้วตัวคุณเองอาจจะรู้สึกมีความหึงหวงเกิดขึ้นนะในคู่ของคุณนะคะมีโอกาสที่อาจจะมีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันนะคะในความสัมพันธ์นี้ได้เนาะเออมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องเนี้ยเข้ามามีคนที่คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นี้นะคะว่ากลัวว่าคู่ของตัวเองเนี่ยจะไปมีคนอื่นกลัวว่าคู่ของตัวเองเนี่ยจะไปแบบ ไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าในบางคนอ่ะคู่ของคุณอาจจะแบบมีงานเยอะที่ต้องจัดการที่ต้องทำและอาจจะมีการนิ่งเงียบไปนะคะนะตรงนี้แล้วมันทำให้ตัวคุณเองคิดเยอะคิดมากได้กับความนิ่งเงียบของเขาว่าแบบเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่านะคะแต่จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่แอนรู้สึกว่าคู่ของคุณเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวนะคะอาจจะเหมือนมันเป็นมูดของเขาอะที่เขาอาจจะอยากอยู่กับตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วพอการที่เขาทำแบบนี้มันทำให้ตัวคุณเองอาจจะคิดเยอะคิดมากซึ่งท้ายที่สุดแล้วแอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะคุณจะมีการกลับมานะคะกับปรับความเข้าใจกันนะกลับมาพูดคุยกันนะคะถึงปัญหาในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันก็จะกลับมาแบบเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือน เอ่อให้โอกาสหรือว่าพูดคุยกันอะในเรื่องที่มันมีความเข้าใจผิดกันนะคะตรงนี้เนาะอืมมันเป็นประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกระวังมีปัญหาเกิดขึ้นมันมีฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างเสพติดอีกฝ่ายมากๆแต่ว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เสพติดฝ่ายคนรักของคุณมากๆคนมีคู่แล้วฝ่ายคนรักของคุณเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินในเรื่องของงานอยู่แล้วเหมือนเขาอยากจะขอเวลาในการไปเคลียร์จัดการแล้วเขาอาจจะแบบนิ่งๆเงียบๆไปหรือไม่ค่อยคุยกับคุณแล้วมันอาจจะทำให้คุณแบบคิดเยอะคิดมากซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะหรือว่ากลับมาเคลียร์ปัญหาตรงนี้ที่ทำให้ไม่สบายใจกันเกิดขึ้นแล้วความสัมพันธ์มันก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะหรือว่ากลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะคนมีคู่นะคะก็จบไปแล้วนะขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้การติดตามนะคะอาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะก็อย่าไปซีเรียสนะคะถือว่ามาดูกันสนุกสนุก ขอให้ชาวราศีพิจิกดูแลสุขภาพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย